สโนว์ตกเจ้า หิมะตก หนาวมาก ไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่แค่หน้าประตู โอ้ทั้งตกทั้งลม เดินไปหน้าบ้านนิดนึงดีกว่านะ เพื่อนๆจ้า ดูสิเจ้า ดูหิมะ ดูหิมะกันสดๆเลย รถแต่ละคันขาวโพลนกันหมดเลย อยู่บรรยากาศยามค่ำคืน เดี๋ยวซานตาคลอสก็จะมาแล้วหรือเปล่า รถฝั่งบ้านตรงข้าม <laughs> กินอย่างอิ่มมาเนาะ อุ้ยหนาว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 เข้าบ้านแล้วเด้อ เข้าบ้านแล้วเด้อ สั่นเลย